สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่งหน้าน้ำท่วม <laughs> ว่าสิหว่านข้าวนะครับว่าสิหว่านข้าวเด้อบ่ได้หว่านเลยเนี่ย น้ำท่วมนาครับบ่ได้หว่านดอกข้าวนะ โอ้ยมาเบิ่ง บ่อยากพากเลยครับเนี่ยเบิ่งคนท่วมคักท่วมแน่แม่น้ำแดงจึ้งครึ่งแหม โอ้สุดยอดเลยพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ยบ่อยากพากเลยครับบ่อยากพากเลย ตกมาสามมื้อสามคืน ไปไสบ่ได้ฝนตก พอออกมาเบิ่งนาแล้วโอ้ย เป็น <coughs> ว่าสิมาหว่านข้าวก็คือสิบ่คือดอกคือ พู้นล่ะประมาณจักอาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะเพื่อเพิ่นสิแห้งนะครับ แต่ว่าคันตกมาอีกมื้อแลงก็คือสิ แล้วแล้วล่ะคืนนี้ ต้องรออีกโดนอยู่ครับเนี่ย รออีกโดนอยู่ จักอาทิตย์พู้นล่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งผมบ่ทันได้หว่านนะครับ หมู่หมู่เพิ่นหว่านแล้วพู้น พู้นน้ำท่วมหว่านแล้วก็บ่มีประโยชน์หยังนะน้ำท่วมเบิดน่ะ ของผมดีอย่างหนึ่ง อ่าบ่ทันได้หว่าน บ่ทันได้หว่าน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อครับที่มาเบิ่งรับรับ มาเบิ่ง น้ำท่วมนำกัน นะครับ บ้านบ้านเพื่อนๆทั้งบ้านเพื่อนๆพี่ๆท่วมคือบ้านผมบ่ครับ แต่ทางบ้านผมบ่ต้องห่วงดอกนะ ถามมาปล่อยปล่อยลงคลองได้บ่ เดี๋ยวเด้อผมสิถ่ายลงคลองให้เบิ่งเด้อ นี่คลองก็เต็มคือกันครับคลองก็เต็มคือกันนะ คลองมัน <coughs> มันเต็มคลองมันเลยดันเข้ามา ทางไร่นานะครับเนี่ยมันดันเข้ามา มันดันเข้ามา นี่เพิ่นไหลคลองบ่ทันเพิ่นไหลลัด ไหลข้าม ข้ามคันแทนาไปเลยไหมครับนะ ข้ามคันแทนาไปเลย นะ นะเพิ่นไหลข้ามคันแทนาไปเลย เห็นบ่ครับ ไหลข้ามคันแทนาไปเลย เป็นคลองไปเลย บ่แม่นทะเลแหม เบิ่งน้ำไหลครับนะ น้ำไหล ไหลบ่ทันไหลลัดคันแทไปเลยนะครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะ คันฝนบ่ตกลงมาอีกนะครับ แต่ถ้าตกลงมาอีกก็รอรอไปเรื่อยเรื่อยล่ะครับ เบิ่งพู้นสภาพครับ เบิ่งพู้นสภาพน้ำ นี่ไร่นาเด้อครับ บ่แม่นทะเลหรือบ่แม่นคลองนะครับ ไร่นาครับ น้ำท่วมครับ น้ำท่วม น้ำท่วมนาผู้เพิ่นอยู่เทิงพู้นข้างบนพู้นก็ ก็ ก็สิพอดีอยู่ครับ เพิ่นหว่านข้าวไว้ แต่ว่าของผมมันนาลุ่มครับ นาลุ่ม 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 แต่บ่มีฟ้า บ่มีแดดเดะครับ ผม ผม ผมถ่ายแดดให้เบิ่งบ่มีแดดเดะนะ บ่มีแดดเลย มีแต่ฟ้า มีแต่เมฆฝนทั้งนั้นเลยครับนะ มีแต่เมฆฝนทั้งนั้นเลย ก็จักสิเฮ็ดแนวใดแหล้วนะครับเนาะ ธรรมชาติเพิ่นสร้างมาแบบนี้นะครับ ภัยธรรมชาติ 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 <coughs> ปกติน้ำนี่สิมาช่วงเดือน อ่า อ่า สิงหา กันยา สิงหา กันยา ตุลานี่นะครับ แต่ปีนี้เพิ่นมาเร็วกว่าทุกปีนะครับน้ำ ฝนมาเร็วกว่าทุกปี ปีที่แล้วนี่ โอ๊ย บ่มี บ่เป็นแบบนี้เลย ปีที่แล้วเนี่ยบ่เป็นสภาพแบบนี้เลย แห้งเป็นแห้งนะครับ อืม เป็นแห้ง เนี่ย ข้างบ้านเพิ่นเอา นาข้างกันเพิ่นเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบ สูบบ่ออกแหล้วเนาะ จักสิว่าจั่งใด อืม ทุ่งนาเด้อครับ บ่แม่นทะเล <chuckles> บ่แม่นทะเลครับ ทุ่งนาครับ บ่แม่นทะเลครับ ข้าวเนี่ยบ่ต้องผู้ใดหว่านเนี่ยบ่ต้องพูดถึงเน่าอยู่ในนั้นแหละครับ เพราะว่าถ้าน้ำขุ่นเนี่ย ข้าว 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 ข้าวจะตายสิเน่าเลยครับ แต่ว่าถ้าน้ำใสนี่บ่เป็นหยังครับ น้ำใสมีแดดเนี่ยข้าวบ่เป็นหยัง แต่นี่น้ำขุ่น น้ำขุ่น เบิ่งสภาพแล้วผมบ่อยากพากย์ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากใจรัตน์.คนฟากชี Official นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย